ค่ะ ต่อไปก็เป็นฐานการใส่อุปกรณ์ท่อช่วยหายใจนะคะ ต่อไปเราก็มาแนะนำอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะคะ เริ่มที่หมอนเนาะสูงประมาณสิบเซนนะคะ อย่างที่บอกไว้ถามว่าสูงกว่านี้ได้ไหม มันจะไม่ได้ตามมาตรฐานการจัดท่านะคะ เพราะว่าหมอนสูงระดับสิบเซนมันจะทำให้เรามองเห็นการใส่ท่อและช่วยในการใส่ท่อได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นก็เป็นอุปกรณ์ พี พี อี นะคะสำหรับของเรานะคะ จะมีอยู่สามชิ้นที่ต้องใส่นะคะ ก็เป็นแมสนะคะ ทุกเคสนะคะ ป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าคนไข้ เอ่อ precaution หรือเปล่า เราก็ต้องกันเอาไว้นะคะ ถุงมือนะคะ เป็นแบบ dispose นะคะ แล้วก็แว่นตานะคะสำหรับใครที่เวลาช่วยใส่ tube นะคะ บางทีมันอาจจะมี secretion ที่กระเด็นมาโดนใส่เราได้สำหรับของหมอนะคะ เขาจะใส่เป็นเสื้อกาวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นถุงมือ sterile นะคะ แล้วแต่ในรถ emer ก็จะมีอยู่แล้วนะคะ เบอร์หกครึ่งถึงเบอร์เจ็ดครึ่งนะคะ มีไว้ให้ จากนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์ suction นะคะ อุปกรณ์หลักเลยคือ laryngoscope นะคะ จะมีทั้ง blade ตรงแล้วก็ blade โค้งนะคะ ซึ่งเราจะเก็บไว้ในถุงนะคะ ตัวนี้เรียกว่า handle ส่วนตัวนี้คือ blade นะคะ จะอยู่ในถุงซิปนะคะ อยู่ในรถ emer เหมือนกันนะคะ อ่า จากนั้นก็จะเป็น tube นะคะ tube ที่นี่เราจะใช้เป็นของ Portex นะคะ จะมีตั้งแต่เบอร์หกจนถึงเบอร์แปดนะคะ ที่อยู่ในรถ emer จะมีอย่างละสองนะคะ สต็อกไว้เผื่อ ก็ถ้าเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่เราจะใช้เบอร์เจ็ดและเบอร์ เจ็ดจุดห้า นะคะ ส่วนเป็นผู้ชายเราจะใช้เบอร์ เจ็ดจุดห้า และเบอร์แปดนะคะ stylet ในโรงพยาบาลจะเป็นแบบนี้นะคะ เอส เอ็ม แอล นะคะ แล้วแต่ tube เบอร์ที่เราเลือกใช้นะคะ อันนี้เรียก Magill Forceps นะคะ ใช้สำหรับคีบอุปกรณ์สิ่งตกค้างที่อยู่ในปากนะคะ ตอนที่เราเคลียร์ airway นะคะ Stethoscope นะคะ ใช้สำหรับฟัง lung กรรไกรนะคะ เผื่อต้องตัดอุปกรณ์เออตัดอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นสมมุติเชือกหรือว่าเสื้อผ้า หรือว่าอย่างอื่นที่จะต้องใช้นะคะจำเป็นต้องมีนะคะ เค วาย ใช้สำหรับหล่อลื่นสไตเลส ที่นี่จะใช้สไตเลสแบบนี้ต้องมีการหล่อลื่น เค วาย ด้วยทุกครั้งนะคะ ที่นี่จะใช้แบบเป็นซองนะคะ แบบที่เป็นหลอดเราจะเลิกใช้ไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็น Airway นะคะ จะมีทั้ง Oral Airway นะคะ แบบใส่ปาก และ Nasal Airway แบบใส่จมูกนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงนะ Oral Airway ก่อนนะคะ ตัว Oral Airway ส่วนใหญ่วิธีการเลือกเราจะเลือกจากการวัดไซส์นะคะ วัดไซส์เวลาเราเลือกเราจะใช้วิธีวัดจากมุมปากถึงมุมขากรรไกรล่างนะคะ นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าหากว่าใส่แล้วมันเบอร์ใหญ่ไป มันจะทำให้ไปกระตุ้น reflex ทำให้มีการขย้อนได้นะคะ เราก็จะเอาแค่พอดี ถ้าเล็กไปมันก็จะเข้าไปในหลุดเข้าไปในปากนะคะ เพราะฉะนั้นต้องวัดก่อนใส่ใช้เสมอนะคะ แล้วก็ฉีกออกมามันจะอยู่ในซีลนะคะ แบบนี้ ส่วน nasal airway nasal airway มันจะมีแบบใสและแบบขุ่นนะคะ ตัวแบบใสจะเป็นแบบเบอร์ เจ็ด อี ศูนย์จุดห้า ต่อหลัง ส่วนแบบขุ่นจะเป็นเบอร์ศูนย์นะคะ ก็คือเบอร์หก เบอร์เจ็ด และเบอร์แปดนะคะ ส่วนแบบนี้จะเป็นเบอร์ หกจุดห้า กับ เจ็ดจุดห้า นะคะ ตัวนี้จะนิ่มแล้วก็สั้นกว่านะคะ แต่ตัวนี้จะแข็งกว่าแล้วก็ยาวกว่านะคะ แล้วแต่หมอจะเลือกใช้ กรณี nasal airway เราก็จะวัดใช้วิธีวัดเหมือนกันเวลาเราเลือกไซส์นะคะ จะวัดจากปลายจมูกถึงติ่งหูนะคะสำหรับผู้หญิงก็จะประมาณเบอร์เจ็ดจะได้พอดีนะคะ ถ้าเบอร์ หกจุดห้า เบอร์ เจ็ดจุดห้า มันจะสั้นนะคะ หมอเขาบางทีก็จะไม่ใช้นะคะ เพราะว่ามันเปิดทางเดินไม่ได้นะคะ ถึงเปิดได้ก็ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ แต่ข้อห้ามของการใช้ nasal airway ก็จะมีนะคะ ไม่ใช่ได้ใช้ได้ทุกเคส กรณีที่เราจะใส่ nasal airway ก็คือเราใช้วิธีเปิดปากแล้วใส่ oral airway แล้วแล้วยัง ventilate ไม่ได้นะคะ หมอจะตัดสินใจใช้ nasal airway ใส่จมูกนะคะ วิธีการใส่ก็จะเป็น เค วาย หล่อลื่นนะคะ ตัวนี้จะอยู่ในซองแพ็กเกจเหมือนกันนะคะ หล่อลื่นแล้วก็ใส่ force ห้าม force ดันเข้าไปเด็ดขาด เพราะไม่งั้นจะเกิดการ bleed นะคะ ข้างไหนโล่งจะใส่เข้าไปได้นะคะ แต่ห้ามดันเข้าไปแรง เพราะมันจะเกิดการ bleed ข้างในจมูกได้ ในกรณีที่มี cancer หรือว่ามีเป็น mass นะคะ หรือคนไข้ fracture นะคะ เขาก็จะไม่ใส่ nasal airway กันนะคะ ก็จะใช้วิธีการใส่ oral แล้วก็เปิดปากทางเดินหายใจแทนนะคะ จากนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ staple tube นะคะ ที่นี่จะใช้แบบนี้นะคะ ใช้ Fixomull ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็จะเป็นเชือกผูก tube อันสุดท้ายนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่ม ตั้งแต่ อุปกรณ์ก็คือ <laughs> ลืมชิ้นหนึ่งคือตัวนี้นะคะ Ambu Bag นะคะ ต้องประกอบด้วย Face Mask ด้วยนะคะ ใช้สำหรับ ventilate รอระหว่างที่เตรียม tube นะคะ ต่อไปก็จะเริ่มจากการจัดท่าก่อนนะคะ ของหุ่นด้วยค่ะ หมอน ปกติเราหนุนตรงศีรษะนะคะ เหมือนนอนปกติเลย ตรงนี้จะเปิด position ทำให้มองเห็นแล้วก็ใส่ท่อได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่คิดว่าจะใส่คิ้วยากนะคะ หรือคนไข้ที่อ้วนมากๆ เราจะมาหนุนตรงไหล่แทนนะคะ แล้วตรงนี้มันก็จะเปิด นะคะ airway ก็จะ ventilate ได้ง่ายกว่านะคะ ถ้าไม่มีหมอนใช้วิธีเอาผ้าม้วนๆๆแล้วยัดเข้าไปแทน หรือว่าจะหนุนแทนนะคะสำหรับทั่วไปที่ไม่มีปัญหาเรื่อง airway ก็จะใช้แค่หนุนศีรษะธรรมดานะคะ หนุนตรง occiput จากนั้นเราก็มาเตรียม อ่ะ ลืมอีกแล้ว ใส่ถุงมือก่อนเลยค่ะ ของเรานะคะ ใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็ผูกแมส นะคะ แว่นตาถ้าใครมีก็ใช้ ถ้าใครไม่มีก็ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็ต้องกันตัวเองนะคะ มันมีอยู่ในรถแค่อันเดียวนะคะ หมอเขาใส่แว่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ใส่แว่นไปเลยนะคะสำหรับของหมอจะเป็นเสื้อกาวนะคะ กับถุงมือแล้วก็แมสเหมือนกันนะคะสามชิ้นนะคะ ถุงมือจะเสิร์ฟให้หมอเป็นอันสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเขาจะใส่แว่นตานะคะ ใส่ แมสแล้วก็ใส่เสื้อเสร็จแล้วเขาก็จะถุงจะใส่ถุงมือนะคะ ที่นี่ที่ไทยนครินทร์เราจะใช้ถุงมือแบบ sterile เท่านั้นนะคะ ในการใส่ท่อช่วยหายใจ สำหรับ larynx นะคะการ test ระหว่างนี้ หมอเขาก็จะ ventilate รอเรานะคะ larynx นะคะ test ในถุงนะคะ ไม่เอาออกมาข้างนอกนะคะ ใส่ลงไป มันจะได้ยินเสียงแก๊กแล้วดูไฟ ไฟสว่างโอเคใช้ได้ เก็บไว้ ทิ้ว ถ้าเป็นผู้ชายอย่างที่บอก เจ็ด เจ็ดจุดห้า กับ แปด นะคะสำหรับผู้หญิงก็เป็นเบอร์ เจ็ด กับ เจ็ดจุดห้า ดูเบอร์ตรงไหน ดูจากตรงนี้หนึ่งที่นะคะ ดูจากตัวทิ้ว นะคะ มันจะมีเลขบอก แล้วก็อีกอันหนึ่งคือที่คับนะคะ ฉีกออกมา syringe blow cup ไหน อ่ะนี่ syringe blow cup อุปกรณ์ลืม ใส่ลมเข้าไปนะคะ สิบซีซี test ดู ถ้าไม่พอ รอให้มันตุงนะคะแล้วดูว่ามันมีการรั่วหรือเปล่านะคะถ้าตรงนี้ใส่เข้าไปแล้ว ยี่สิบ ซีซี มันยังไม่โป่งนะคะแสดงว่ามันรั่วนะคะหรือว่าใส่ได้สักครู่หนึ่งมันเริ่ม แฟบลงแฟบลงตรงนี้บอลลูนก็ไม่ โป่งนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่ามันรั่วเหมือนกันเปลี่ยน tube ใหม่ได้เลยนะคะก็เปิด tube ใหม่ test ไปนะคะในสต็อกเราจะสต็อกไว้สองชิ้นอยู่แล้วนะคะพอ test แล้วมันไม่รั่วก็ดูดลมออกเวลาการใส่โบบอลลูนให้ใส่ไปให้สีแดงเนี่ยค่ะจมลงไปเสร็จนั้นดูด แค่นี้นะคะดูดให้หมดนะคะตรงนี้อย่าให้มีลมเหลืออยู่เพราะไม่อย่างนั้นเวลาเราใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไปนะคะมันจะทำให้ฟันโดนใส่ฟันคนไข้และจะทำให้คับตรงนี้แตก แล้วใส่เข้าไป ก็ไม่มีผลเราก็ต้องมาเริ่มใหม่หมดนะคะการ test ต้อง test อยู่ในซองห้ามเอาออกมาข้างนอกนะคะต้องให้เป็นเทคนิค sterile และปราศจากเชื้อตลอดนะคะ test แล้วไม่รั่ว นะคะจากนั้น stylet นะคะฉีกออกมาดึงออกมา ใช้ เค วาย นะคะหล่อลื่นลงไป lubricate เอาแค่ลื่นนะคะอย่าให้จับกันเป็น ก้อนนะคะ แค่หล่อลื่นเฉยๆจากนั้นดึงออกมาจากซอง stylet ใส่เข้าไปใน tube การใส่ stylet ให้ใส่เข้าไป เลยครับ ถึงกึ่งกลางหรือสามส่วนสี่แต่อย่าให้เลยไปจนถึง ปลายครับนะคะจากนั้นหัก stylet นะคะเพื่อกันไม่ให้มันไหลลงไปอีกนะคะจากนั้นดัดตรงนี้อยู่ประมาณเส้นสีดำขีดสีดำนี้นะคะงอให้เป็นรูปตัว J หรือตัว L นะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะถ้าหากว่า ช่วยหมอที่ อี อาร์ หรือหมอคนอื่นที่ไม่ใช่วิสัญญีแพทย์นะคะ ใช้ เค วาย หล่อลื่นคิ้วให้ด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องปราศจากเชื้อเหมือนเดิมนะคะห้ามทำ contaminate เด็ดขาด สำหรับหมอวิสัญญีไม่ต้องใช้ เค วาย นะคะ ครบ พร้อมที่จะใส่คิ้วแล้วนะคะ ขั้นตอนการใส่คิ้วนะคะเริ่มตั้งแต่ เช็ค laryngoscope อีกหนึ่งครั้งก่อนส่งให้แพทย์ทุกครั้งนะคะป้องกันเผื่อ connect มันไม่ดีนะคะก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะมั่นใจว่าไฟสว่างดีนะคะเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ก่อน เช็ด นะคะ เช็ดข้างนอกก่อนนะคะเผื่อมันเข้ามาโดนมือเราจากนั้นก็ ปัด นะคะ จากนั้นส่งให้แพทย์เข้าทางมือซ้ายของแพทย์นะคะ ให้ปลายเบสชี้ไปตรงปลายเท้าของคนไข้ จากนั้นส่งทิ้ว ส่งทิ้วให้ส่งเข้ามือขวานะคะ ของแพทย์เช่นเดียวกัน ถ้าให้ถนัดต้องไปอยู่ริมนู้น แต่ว่าเอิญมันโดนบังคับด้วยเวลาเคส เพราะฉะนั้นคุณต้องส่งไปทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นพอแพทย์ใส่ทิ้วได้นะคะ ดึงมือหนึ่งจับทิ้ว มือหนึ่งดึงสไตเลสนะคะ จากนั้นรีบ blow cuff ทันที สิบ ซีซี ใส่เข้าไปนะคะ Ambu นะคะ อย่าเพิ่งบีบนะคะ รอหมอ การบีบ Ambu หลังจากใส่ tube แล้วนะคะ หมอจะตรวจนะคะว่า tube ที่ใส่เข้าไปตรงตำแหน่งหรือเปล่า จะวาง steth ห้าตำแหน่งนะคะ เราก็บีบตามที่คุณหมอวาง เราก็บีบตามที่คุณหมอวาง
บัลลังก์ค่ะ
ถ้า one lung นะคะ กรณี one lung เรามีหน้าที่ดึง deflate cuff ออกนะคะ แล้วคุณหมอจะเลื่อน tube หมอเขาจะเลื่อน tube เลื่อนขึ้นนะคะ พอเขาเลื่อนเสร็จเราก็ blow cuff แล้วก็บีบ Ambu หมอก็จะฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่ง การใส่ tube ผู้หญิงจะอยู่ลึกประมาณ สิบแปด นะคะ ถึง ยี่สิบ ผู้ชายจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ฟังตำแหน่งปอดซ้ายบนล่างนะคะ สี่ตำแหน่งและท้องเป็นตำแหน่งสุดท้ายนะคะ มั่นใจแล้วว่า tube อยู่นะคะ
สแตปคิวได้เลยค่ะ
ก็จะ staple tube นะคะ การ staple tube เราจะใช้ตัว Fixomull นะคะ แต่ณที่นี้เราจะ staple ด้วยตัวเทปนี้นะคะ วิธีการ staple นะคะ staple เป็นรูปตัว K และตัว C นะคะ เลือกแบบใดก็ได้นะคะ การ staple เราจะ staple ก่อน อันนี้คือตัว C นะคะ เริ่มจากบนมุมปากนะคะ เริ่มจากฝั่งไหนก็ได้นะคะ ม้วนรอบหรือสองรอบ จากนั้นก็ลงไปมุมปากล่างนะคะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ เริ่มจากบนม้วน ให้อยู่ตรง ยี่สิบ นะคะ มาร์คที่คุณหมอบอกนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบ แล้วแต่ว่าคุณหมอดูเป็นเท่าไหร่แล้วเราก็ดูเบอร์เอาไว้นะคะ ลักษณะเป็นตัว C จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้า staple เสร็จแล้ว เริ่มจากบนลงล่าง ฝั่งซ้าย เริ่มจากบนลงล่างฝั่งขวา มันก็จะเป็นตัว C ไขว้กันนะคะ สำหรับตัว K อีกวิธีหนึ่งคือแบบ stack แบบตัว K ตัว K จะเริ่มตั้งแต่บนลงล่างเหมือนกัน แต่จะสลับฝั่งนะคะ ถ้าเริ่มจากขวาบนให้หมุนและลงมาข้างล่างซ้ายนะคะ เริ่มจากบนซ้ายให้หมุนลงมาแล้วลงไปข้างล่างขวา มันลักษณะเหมือนตัว X อะค่ะ หรือตัว K นะคะ สำหรับตัว C มันจะเป็นตัว C ไขว้กัน เริ่มจากซ้ายบนลงซ้ายล่าง เริ่มจากขวาบนลงขวาล่างนะคะ ลักษณะตัว K จะเป็นแบบนี้ เข้าใจนะคะ ต่อไปจะเป็นการผูกคิ้ว วิธีการผูกคิ้ว นะคะ เราก็จะเริ่ม สั้นข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งนะคะ แล้วทำเป็นห่วงนะคะ เข้าไป ลอดเข้าไปในห่วง เส้นสั้นอยู่กับตัว อ้อมเส้นยาวออกมาค่ะ ให้ทัดดอกไม้นะคะ ก็คืออยู่ เหนือหูนะคะ หนึ่งนิ้วสอดนะคะ ไม่ให้แน่นเกิน ไม่ให้หลวมเกินนะคะ หนึ่งนิ้วสอด แล้วก็ผูก เป็นเงื่อนตาย ไม่มีการผูกโบนะคะ เพราะมิฉะนั้นมันจะหลุดได้นะคะ ผูกเป็นเงื่อนตาย ถ้ามันยาวมากก็ใช้กรรไกร ตัดให้สั้นนะคะ จากนั้นวัด แอร์เวย์ ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียว มันจะได้ไซส์พอดีนะคะ วัดจากมุมปากถึงมุมขากรรไกรล่างนะคะ วิธีการใส่ Oral Airway ถ้าเกิดใส่คิ้วแล้วให้ใส่ตาม curve โค้งลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นใช้ strap tube strap ไว้ให้ด้วย ป้องกันที่คนไข้เวลารู้สึกตัวหรือว่าตื่นขึ้นมาจะเอาลิ้นดุนนะคะ เพราะฉะนั้น Oral Airway ก็จะหลุดด้วย นะคะ นี่คือขั้นตอนการใส่ท่อช่วยหายใจทั้งหมดนะคะ